บทที่สองร้อยเจ็ดสิบหก เธอประสบความสำเร็จในการสาปแช่งตัวเอง พี่สาวอย่าขยับเราจะอุ้มคุณ ซี่หวันหญิงบอกคนไข้หลี่เสี่ยวปิงไม่กล้าขยับตัวเลยเธอรู้สึกได้ว่ามีของเหลวไหลอยู่ใต้ร่างกายของเธอซึ่งทำให้เธอกังวลมากจนแทบจะหายใจไม่ออก สองมือวางอยู่ใต้รักแร้ของพี่สาวซี่หวันหญิงยกร่างกายส่วนบนของหญิงตั้งครรภ์ขึ้น ซ่งซูหลินมีหน้าที่ยกขาของเธอทั้งสองร่วมมือกันเพื่อย้ายหญิงตั้งครรภ์ไปยังห้องที่ใกล้ที่สุดโดยเร็วที่สุดหลี่เสี่ยวปิงนอนอยู่บนเตียงอย่างปลอดภัยเธอรู้ว่าเธออาจทำให้เยื่อหุ้มเซลล์แตกก่อนกำหนดและน้ำคร่ำควรจะไหลอยู่ข้างใต้ เธอจับข้อมือของน้องสาวคนเล็กอย่างซี่หวันหญิงด้วยมือขวาเสียงของเธอไม่สามารถระงับความสั่นไหวในใจได้และถามว่า ทารกในครรภ์จะเป็นยังไงบ้าง ลมหายใจของพี่สาวคนโตสั้นนิดหน่อยและมีหยดน้ำขนาดใหญ่ติดอยู่ที่หน้าผากของเธอ ซี่หวันหญิงเอาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดเหงื่อร้อนบนหัวพี่สาวของเธอ พี่สาวผ่อนคลายและหายใจช้าลงฉันอยู่ที่นี่กับหมอซ่งแล้วไม่ต้องกลัว เป็นไปไม่ได้ที่หลี่เสี่ยวปิงจะไม่กลัวเลยตัวเธอเองเป็นหมอและรู้ดีว่าเธอและลูกจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายขนาดไหน น้ำตาไหลออกมาในดวงตาของเธอและพูดว่า หญิงหญิงฉันเพิ่งตรวจอัลตราซาวด์บีเมื่อไม่กี่วันก่อนที่รักมันไม่ใช่หัวตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งก้น เป็นเหตุผลที่การนำเสนอก้นต้องได้รับการผ่าตัดคลอดซึ่งค่อนข้างปลอดภัยกว่า ในกรณีที่เยื่อหุ้มเซลล์แตกก่อนกำหนดไม่ต้องพูดถึงการผ่าตัดคลอดจำเป็นต้องผ่าตัดคลอด หลังจากได้ยินตำแหน่งของทารกในครรภ์ที่อธิบายตนเองของหญิงตั้งครรภ์ แพทย์หนุ่มสาวทั้งสองก็ตัวแข็งตัวราวกับว่ามีลมหนาวพัดออกไปข้างนอก ซ่งซูหลินวางมือทั้งสองข้างบนท้องของหญิงตั้งครรภ์เพื่อสัมผัสทารกในครรภ์ เพื่อให้แน่ใจว่าหญิงตั้งครรภ์ทำผิดพลาดยิ่งเขาสัมผัสมากเท่าไรเขาก็ยิ่งโวยวายมากขึ้นเท่านั้นเขาก็ยิ่งอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเหมือนคนแก่ จึงไม่น่าแปลกใจที่หญิงตั้งครรภ์บอกว่าควรไปโรงพยาบาลล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัวคลอด เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแผนกสูติศาสตร์ของสถาบันการแพทย์แห่งชาติบางทีหลี่เสี่ยวปิงควรวางแผนล่วงหน้า คาดว่าเป็นปัญหาเก่าเตียงในวอร์ดมีไม่เพียงพอ มีเพียงผู้ป่วยที่ไม่อยู่ในสภาพที่เลวร้ายที่สุดเท่านั้นและเตียงจะสงวนไว้สำหรับผู้ป่วยวิกฤตที่สุดเท่านั้น ในความเป็นจริงแผนกสูติศาสตร์ปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาลของเขาค่อนข้างดี และสัญญาว่าจะให้หลี่เสี่ยวปิงเข้าโรงพยาบาลล่วงหน้าแม้ว่าจะไม่มีสถานการณ์ใดก่อนถึงกำหนดชำระก็ตาม แต่ใครจะคิดว่าอุบัติเหตุเช่นนี้จะเกิดขึ้นกระทันหัน มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด น้ำตาสองสายร่วงหล่นจากใบหน้าของหลี่เสี่ยวปิงน้ำตาหยดลงมา ซี่หวันหญิงรีบเช็ดหน้าของเธออีกครั้งแล้วพูดว่า พี่สาวคุณรักลูกมาก เรารู้ว่าคุณไม่ล้มแต่พยายามปกป้องลูกน้อยให้มากที่สุด ในสถานการณ์เช่นนี้อารมณ์ของหญิงตั้งครรภ์ก็ต้องมีเสถียรภาพอยู่ดี ซี่หวันหญิงจับมือพี่สาวคนโตอย่างแน่นหนาและเธอก็ไม่ได้ช่วยพี่สาวคนโตในการรับผิดชอบแต่จริงๆแล้วเธอกำลังแสวงหาความจริงจากข้อเท็จจริง สังเกตที่เกิดเหตุอย่างระมัดระวังแล้วคุณจะพบว่าแม้ท่าขาของหญิงตั้งครรภ์ดูเหมือนจะล้มลงแต่เธอก็ไม่ได้ล้มลง หากเธอล้ม ผลที่ตามมาจะรุนแรงยิ่งขึ้นและหญิงตั้งครรภ์จะกรีดร้องหลี่เสี่ยวปิงแม่ผู้ปกป้องทารกในครรภ์ระมัดระวังการกระทำของเธอมากเกินไป เธอจะไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองล้มในห้องน้ำรองเท้าแต่ที่เธอใส่นั้นป้องกันการล้ม ดังนั้นเธอจึงนั่งบนพื้นห้องน้ำเพียงเพราะอาการวิงเวียนศีรษะฉับพลัน และโน้มตัวลงช้าๆกับพื้นชิดผนังเนื่องจากความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าเธอจึงวางขาของเธอในตำแหน่งต่างๆโดยพลการ การแสดงความเจ็บปวดบนใบหน้าของเธอทั้งหมดเป็นเพราะปวดท้องและเยื่อหุ้มเซลล์แตกก่อนวัยอันควร คำพูดของน้องสาวตัวน้อยปลอบใจเธอได้ครึ่งหนึ่งหลี่เสี่ยวปิงสูดลมหายใจแล้วถามว่า จู่ๆมันจะพังได้ยังไง เหตุผลนี้ยากที่จะพูดการแตกของเยื่อหุ้มก่อนวัยอันควรไม่สามารถทำนายได้อย่างแม่นยำทางคลินิก เมื่อนึกถึงคุณจางที่จากไปก่อนหน้านี้เธอรู้สึกได้ว่าท้องของหญิงตั้งครรภ์ไม่มั่นคงนักและเธอไม่สามารถคาดเดาเวลาที่เกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำไม่สามารถส่งโรงพยาบาลล่วงหน้าได้เมื่อผลการตรวจออกมาดี แพทย์จะส่งเขากลับบ้านเท่านั้นหลี่เสี่ยวปิงเคยมีประสบการณ์นี้มาแล้วครั้งล่าสุดใครทำเตียงในโรงพยาบาลชั้นนำสามแห่งแน่นเกินไป พี่สาวคนโต ซี่หวันหญิงพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล สูติแพทย์น่าจะพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับปัญหานี้ลองคิดดูอีกครั้งดังนั้นสถานการณ์นี้จึงเป็นไปตามที่เราคาดไว้คุณไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก หลังจากที่น้องสาวเตือนแล้วหลี่เสี่ยวปิงก็ดูเหมือนจะนึกถึงสิ่งที่หมอพูดกับเธอ ดูเหมือนว่าพวกเขาพูดว่า พี่สาวคนโต ซี่หวันหญิงช่วยเธอแยกแยะตันกะอีกครั้ง มีคนพบปากมดลูกสั้นของคุณเมื่อไม่กี่เดือนก่อนและมีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนด ดังนั้นคุณต้องปกป้องเด็กที่บ้าน การคลอดก่อนกำหนดจะต้องเกิดขึ้นกับทารกในครรภ์ก่อนกำหนดอย่างแน่นอนเยื่อหุ้มเซลล์แตก น้องสาวตัวน้อยพูดอีกครั้งหลี่เสี่ยวปิงจำความรู้ทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องได้ ใช่ฉันเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด พี่สาวไม่คิดว่าตัวเองเก่งหรือปกป้องทารกในครรภ์ได้สามสิบแปดสัปดาห์เต็มระยะจึงไม่คลอดก่อนกำหนด ตอนนี้แม้แต่ทารกที่มีเยื่อหุ้มเซลล์แตกก่อนกำหนดก็ไม่ใช่ทารกคลอดก่อนกำหนด น้องสาวตัวน้อยกลับมาพร้อมกับคำพูดทางเทคนิคทั้งสองนี้ จิตใจของหลี่เสี่ยวปิงเปิดเปิดก้างอย่างสมบูรณ์ต่อบรรทัดที่สองของและตู้และเขาก็พยักหน้าอย่างเฉียบแหลม คุณพูดถูกจริงๆเมื่อเห็นว่าคนแค่หยุดร้องไห้กระทันหันอารมณ์ของเขาก็สงบลง ซ่งซูหลินอดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วยังไม่มีใครรู้มากนักเกี่ยวกับด็อกเตอร์ซี่เฉพาะในโหมดหลักนี้เท่านั้นที่สามารถสะท้อนให้เห็นได้เต็มที่และเกือบจะสมบูรณ์แบบ นั่นคืองานของซี่หวันหญิงในฐานะคนไข้ถือเป็นวาทกรรมทางเทคนิคระดับ First Class อย่างแท้จริง ตอนนี้หลี่เสี่ยวปิงเชื่อคำพูดของน้องสาวเป็นอย่างมากควรจะบอกว่าเธอถูกดึงดูดด้วยคำพูดทางเทคนิคของน้องสาวอย่างสมบูรณ์และถามว่า คุณคิดว่าฉันควรทำอย่างไรกับก้นของทารกของฉันหญิงหญิง พี่สาวคนโตถ้าท่าก้นจะพูดไม่ได้ว่าคลอดไม่ได้เลยขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะสูติแพทย์เคยคุยกับคุณเรื่องนี้มาก่อนไม่งั้นเขาจะไม่บอกคุณ เพื่อรอแรงงานดูสถานการณ์ก่อนตัดสินใจตราบใดที่มีท่าก้นเงื่อนไขก็สามารถคลอดบุตรได้ตามธรรมชาติ ซี่หวันหญิงกล่าวอย่างเป็นระเบียบ ตำแหน่งก้นสามารถคลอดได้ตามธรรมชาติหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสภาพของมารดาและทารกในครรภ์ อายุครรภ์ควรเพียงพอควรให้ครบวาระมารดามีร่างกายแข็งแรงไม่มีปัญหาทางร่างกายที่สำคัญอื่นๆและไม่มีความผิดปกติในช่องคลอดที่เป็นโครงกระดูกและน้ำหนักของทารกในครรภ์อยู่ระหว่างสอง ระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สามพันห้าร้อย ท่าทางของทารกในครรภ์ดีและศีรษะของทารกในครรภ์ไม่ยืดออกหลี่เสี่ยวปิงยกเงื่อนไขเหล่านี้ที่น้องสาวกล่าวถึงไว้กับตัวเอง และเมื่อเทียบกับผลการตรวจล่าสุดของเธอเธอรู้สึกว่าเธอกับลูกอาจจะสามารถทำได้จริงๆเนื่องจากฟู่ซินเอียงตรวจสอบหัวใจและใช้ยาเป็นประจำการทำงานของหัวใจก็กลับมาเป็นปกติโดยไม่มีปัญหามากนัก สูติแพทย์จึงแนะนำว่าเธออาจจะคลอดบุตรตามธรรมชาติได้ เงื่อนไขที่สำคัญอีกประการหนึ่งสำหรับการคลอดก้นคือเทคนิคในการไปพบแพทย์ การผลิตตำแหน่งแรกนั้นดีทั้งหมดและคราวที่แล้วเธอจะไม่พูดถึงมัน ในการคลอดด้วยก้นทารกอาจไม่สามารถสัมผัสทางเข้าประตูผ่านช่องคลอดของมารดาได้ แพทย์จำเป็นต้องระมัดระวังมากขึ้นในการแนะนำทารกให้หาทางเข้าประตูในทางการแพทย์เรียกว่าการผดุงครรภ์ก้น อารมณ์ของหญิงตั้งครรภ์ค่อยๆคงที่และตอนนี้ก็มีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์แล้ว ซ่งซูหลินไม่ได้พูดอะไรสักคำดวงตาสีน้ำตาลอันชาญฉลาดของเขาจ้องมองไปที่ข้อมือของหมอซี่ที่จับมือผู้ป่วยแรงเกินไปเล็กน้อย อาจเป็นเพียงการกระทำเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่อาจเผยให้เห็นถึงความได้เปรียบ ดังนั้นการแสดงออกทางสีหน้าของซ่งซูหลินจึงถูกแขวนไว้ด้วยภาพเหมือนของศิลปินวรรณกรรมและศิลปะที่เท่และเย็นชา สถานการณ์จริงคือหลี่เสี่ยวปิงพูดถูกเมื่อเขาเริ่มกังวล ในปัจจุบันสูตินรีแพทย์ในประเทศจะพิจารณาการผ่าตัดคลอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนอัตราการตายของทารกในครรภ์ก้นนั้นสูงกว่าทารกในครรภ์หลายเท่า จากจุดนี้เพียงอย่างเดียวสูติแพทย์หญิงตั้งครรภ์และครอบครัวของเธอต่างก็เลือกสิ่งเดียวกัน สมาคมสูตินรีเวชแห่งชาติให้คำมั่นที่จะอนุญาตให้หลี่เสี่ยวปิงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลก่อนถึงกำหนด เป็นไปได้ว่าเธอจะไม่สามารถเปลี่ยนตำแหน่งของทารกในครรภ์เพื่อวางแผนการผ่าตัดคลอดได้ สตรีมีครรภ์คือเพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาลของตนเองและสมาคมสูติศาสตร์แห่งชาติจะดูแลเธออย่างแน่นอน มีเงื่อนไขในการผ่าตัดคลอดเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง แพทย์จะเลือกการผดุงครรภ์ในกรณีใดบ้างบางทีแพทย์อาจเป็นทางเลือกสุดท้ายในสถานการณ์ที่อาจเลวร้ายนี้ เมื่อสัมผัสท้องของหญิงตั้งครรภ์ซ่งซูหลินก็สัมผัสได้ว่าบั้นท้ายเล็กๆของทารกในครรภ์ออกมาจากปากมดลูกของแม่ ที่จริงแล้วเขาไม่จำเป็นต้องแตะต้องมัน เขาวิ่งไปที่ห้องน้ำและเหลือบมองท้องของหญิงตั้งครรภ์เพื่อตัดสินสถานการณ์อันตรายอย่างคร่าวๆเขามองเห็นได้และหมอซี่ก็มองเห็นได้อย่างแน่นอน ความฉลาดของดอกเตอร์ซี่อยู่ที่นี่เธอสงบมากจนสามารถพูดโกหกได้อย่างคล่องแคล่วราวกับเป็นเทพแห่งวิชาการ และทำให้ผู้คนสับสนเป็นวงกลมเล่าให้เธอฟังแทบทำให้เดินหนีคนไข้ทางจมูก เพื่อปลอบใจพี่สาวคนโตซี่หวันหญิงยังคงติดต่อกับโรงพยาบาลตามแผนที่วางไว้ คงจะดีที่สุดถ้ามีคนนำเปลมาพาพี่สาวไปโรงพยาบาลทันเวลา หากไม่ใช่เพราะสภาพอากาศภายนอกที่เลวร้ายซึ่งทำให้ถนนลำบาก และทารกกำลังจะคลอดเธอก็จะไปโรงพยาบาลโดยตรงพร้อมกับหมอซ่งและพี่สาวของเธอ เธอไม่สามารถผ่านไปยังแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลได้ ดังนั้นเธอจึงติดต่อหลี่ควายเอียนซึ่งเป็นเด็กฝึกงานในแผนกสูติศาสตร์ของสถาบันการแพทย์แห่งชาติ หลี่ควายเอียนรับสายเธอและถามว่า หญิงหญิงคุณกำลังมองหาฉันอยู่หรือเปล่า คุณอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า ไม่หลินเฮากับฉันกำลังเรียนอยู่ในห้องสมุดหลี่ควายเอียนได้ตอบกลับ ซี่หวันหญิงขมวดคิ้วเศร้า คุณช่วยติดต่อกับครูสูติศาสตร์ของสถาบันการแพทย์แห่งชาติได้ไหม คุณกำลังถามหาคุณหวังที่รับฉันไปเป็นเด็กฝึกงานงั้นหรือ วันนี้เธอไม่ควรเข้าโรงพยาบาลหลังเลิกงานแล้วคุณมีอะไรกับคุณหวังหญิงหญิงหลี่ควายเอียนถามหลี่ควายเอียนโง่เขลาเป็นบางครั้งและไม่ได้ยินข้อมูลที่ผิดปกติในคำพูดของเธออย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นมุมเสื้อผ้าของเธอก็ถูกดึงลงด้วยมือและซี่หวันหญิงก็หันศีรษะของเธอหลี่เสี่ยวปิงมองดูน้องสาวแล้วพูดอย่างจริงจัง ตามหาอาจารย์ของคุณ กำลังมองหาครูสูติศาสตร์ของเธออยู่ใช่ไหมครูสูติศาสตร์ของเธอไม่ได้มาจากสมาคมสูติศาสตร์แห่งชาติแต่เป็นครูตู้ ใช่คุณโทรไปหาอาจารย์ตู้หลี่เสี่ยวปิงยืนกราน แม้ว่าสามีของเธอบอกว่าเธอปากร้ายแต่เธอก็จำมันได้ในขณะนี้เพียงเพื่อขอให้ตู้ไห่เว่ยมาช่วยชีวิตลูกน้อยของเธอ เธอเชื่อสิ่งที่พี่สาวพูดการผดุงครรภ์ก้นก็ทำได้ตราบใดที่ตู้ไห่เว่ยมา พี่สาวคนโตถูกหลอกโดยสิ่งที่เธอพูดก่อนหน้านี้ เธอยังคงต้องการช่วยส่งพี่สาวของเธอไปโรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัดคลอด จู่ๆซี่หวันหญิงก็รู้สึกเหมือนว่าเธอยกก้อนหินขึ้นและกระแทกเท้าของเธอเอง เธอจำสิ่งที่พี่ชายเก่าพูดกับเธออย่างจริงจัง เมื่อแพทย์ใจเย็นเกินไปบางครั้งผลลัพธ์ก็ไม่ได้ดีที่สุด พี่ชายและอาจารย์เป็นพี่ใหญ่และพวกเขาคงมีประสบการณ์คล้ายกันและบอกเธอล่วงหน้า หากคุณต้องการทำการผดุงครรภ์ก้นที่นี่จริงๆซี่หวันหญิงหันกลับมาและสบตากับด็อกเตอร์ซ่ง ครั้งหนึ่งด็อกเตอร์ซ่งเคยผ่านการฝึกงานในแผนกสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา ซึ่งแตกต่างจากเธอที่เป็นนักศึกษาแพทย์เพียงครึ่งเดียวระหว่างที่เธอฝึกงานในแผนกสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา การปฏิบัติทางคลินิกด้านสูติศาสตร์ของหมอซ่งค่อนข้างครอบคลุมและเธอมีประสบการณ์ทางคลินิกมากกว่าเธอ และอาจสามารถตัดสินได้ว่าในระยะนี้การผดุงครรภ์ก้นเป็นไปได้หรือไม่ ซ่งซูหลินใช้นิ้วของเขาวางบนท้องของหญิงตั้งครรภ์สำรวจอย่างระมัดระวัง โดยสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในอาการของมารดาได้ตลอดเวลา ดวงตาสีน้ำตาลของเขาซึ่งปกติจะสนใจแค่การเดินเล่นในลานบ้านเท่านั้นถูกย้อมด้วยความเงียบ และใบหน้าศิลปินวรรณกรรมของเขาก็กลายเป็นนักพรตที่ครุ่นคิดเล็กน้อยและเขาไม่ได้พูดอะไรในตอนนี้ เมื่อเห็นสีหน้าของหมอซ่งคาดว่าสถานการณ์ของพี่สาวมีความไม่แน่นอนเล็กน้อยว่าเธอต้องการคลอดบุตรตามธรรมชาติหรือไม่ ซี่หวันหญิงตัดสินใจในใจของเธอเป็นไปไม่ได้ที่จะโทรหาครูตู้แต่เธอสามารถรับคำแนะนำนอกสถานที่จากครูตู้ได้ เมื่อเธอกำลังจะวางสายหลี่ควายเอียนโต้ตอบและตะโกนว่า หญิงหญิงเป็นพี่สาวหลี่ที่เกิดอุบัติเหตุที่บ้านใช่ไหมหลินเฮาและฉันจะไปโรงพยาบาลเพื่อหาใครสักคน นักเรียนใช้เวลาสิบนาทีในการวิ่งจากห้องสมุดโรงเรียนไปโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุด มันเจ็บ ผิวของหลี่เสี่ยวปิงซีดลงเนื่องจากความเจ็บปวด การหดตัวเริ่มขึ้นซึ่งหมายความว่าทารกจะออกมาอีกครั้ง เมื่อรู้ว่าเขาและแพทย์ในที่เกิดเหตุไม่ได้เตรียมตัวมาเต็มที่หลี่เสี่ยวปิงก็ตื่นตระหนกและจับมือของน้องสาวอีกครั้ง ซี่หวันหญิงขอให้พี่สาวจับมือของเธอแล้วรีบโทรหาอาจารย์ตู้ สวัสดีนั่นใครน่า เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นทางโทรศัพท์ เมื่อจำได้ว่าพี่สาวแนะนำสถานการณ์ในบ้านของครูตู้ซี่หวันหญิงก็ตะโกนออกมาว่า อาจารย์ถัง คุณเป็นใครคุณเป็นนักเรียนคนไหน หมอถังถามโดยไม่ได้ยินเสียงของเธอ เป็นแบบนี้ค่ะอาจารย์ถังฉันอยากถามว่าอาจารย์ตู้อยู่ที่นั่นหรือเปล่า ซี่หวันหญิงลูกศิษย์ของอาจารย์ตู้พี่สาวหลี่เสี่ยวปิงจู่ๆเยื่อหุ้มปอดก็แตกที่บ้านเธออยู่ในท่าก้นและกำลังประมาณที่จะคลอดบุตร คุณบอกว่าหลี่เสี่ยวปิง ด็อกเตอร์ถังเลือกข้อมูลที่สำคัญที่สุดจากคำพูดของเธอแล้วอุทาน หมายความว่าด็อกเตอร์ถังรู้เกี่ยวกับสถานการณ์พิเศษของหลี่เสี่ยวปิงจากเพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาล เมื่อถือโทรศัพท์อยู่ในมือหมอถังก็รีบไปหาสามีและตะโกนว่า เหลาตู้เหลาตู้ไม่ดีหยิบกล่องยาแล้วไปที่หอพักของเกาหยงเร็ว ทำไม ตู้ไห่เว่ยถามภรรยาของเขาด้วยน้ำเสียงผ่อนคลาย พวกเขาโทรมาบอกว่าหลี่เสี่ยวปิงซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านของเกาหยงกำลังจะคลอดบุตรฉันกลัวว่าเธอจะอาการหนัก ด็อกเตอร์ถังกล่าวว่า ภรรยาของเกาหยงหรือ ภรรยาของเกาหยงคืออะไรเธอเป็นภรรยาของซูฮุยชางเกาหยงไม่มีภรรยา ดังนั้นเขาจึงมอบบ้านของเขาให้กับหลี่เสี่ยวปิงเพื่อที่ต้องการปกป้องเด็ก ตู้ไห่เว่ยกำลังจะงุนงงกับคำพูดของภรรยาของเขาและถามว่า ใครโทรมา ใช่เธอจำฉันได้แต่เธอจะเรียกคุณว่าใคร ด็อกเตอร์ถังจำการแนะนำตัวเองของซี่หวันหญิงไม่ได้จึงเหลือบมองชื่อผู้โทรบนหน้าจอโทรศัพท์ของสามีเธอว่า ซี่หวันหญิง เรียกฉัน ตู้ไห่เว่ยรีบรับโทรศัพท์จากมือภรรยาของเขาโดยรู้ว่าเขาเป็นนักเรียนที่ดีและถึงจุดที่เขาโทรหาครูเพื่อขอความช่วยเหลือผู้ป่วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในสภาพย่ำแย่ ผมจะไปเอากล่องยาให้คุณ หมอถังวิ่งไปเอากล่องยา บ้านที่มีสูติแพทย์และนรีแพทย์ประจำอยู่สองคนตู้ยาอาจไม่เหมือนกับบ้านอื่นๆบอกผมหน่อยว่าตอนนี้คนท้องเป็นยังไงบ้าง ตู้ไห่เว่ยถามนักเรียนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ เมื่อได้ยินเสียงของครูตู้ซี่หวันหญิงรายงานว่า ผู้ป่วยมีการนำเสนอเกี่ยวกับก้น และตอนนี้เป็นการนำเสนอด้วยสะโพกเดียว สตรีมีครรภ์ทำให้เยื่อหุ้มของตัวเองแตกเอง ใช่คนไข้เคยได้รับการวินิจฉัยว่าปากมดลูกสั้นมาก่อน กล่าวคือความเสี่ยงของการคลอดก่อนกำหนดเคยถูกคาดการไว้มาก่อน ตู้ไห่เว่ยคิดขณะรวบรวมข้อมูลที่นักเรียนรายงาน ตอนนี้ปากมดลูกเปิดได้เท่าไหร่แล้ว เรื่องนี้ต้องถามโดยหมอซ่ง ซ่งซูหลินเงยหน้าขึ้นแล้วตอบว่า ห้าเซนติเมตรก็เกือบหกเซนติเมตร ห้าเซนติเมตร ตู้ไห่เว่ยถามว่า ปากมดลูกเปิดได้นานแค่ไหนห้าเซนติเมตร เราพบว่าเยื่อหุ้มทารกในครรภ์ของเธอแตกในเวลาไม่ถึงแปดนาที ซี่หวันหญิงมองไปที่ตารางด้านล่างและจดจำทุกจุดเวลาที่สำคัญของผู้ป่วย ดั้งเดิมความคิดของมิสเตอร์ตู้นั้นชัดเจนมาก และทุกปัญหาคือกุญแจสำคัญแพทย์หนุ่มที่อยู่ตรงนั้นตอบอย่างระมัดระวัง ใช่ สำหรับพรีมิพาราการตรวจครั้งแรกสามารถเปิดปากมดลูกได้ไม่เกินห้าเซนติเมตรและเยื่อหุ้มทารกในครรภ์จะแตกเป็นไปได้ว่าเธอไม่รู้ว่าปากมดลูกเปิดมาก่อนนี่ไม่ใช่การคลอดปกติเลย เป็นการคลอดก่อนกำหนดหรือไม่ ไม่ไม่ไม่ตามอายุครรภ์ไม่ถือเป็นการคลอดก่อนกำหนดบอกได้เพียงว่ากระบวนการเกิดผิดปกติเนื่องจากปากมดลูกของผู้ป่วยเองสั้นเกินไป เท้าของทารกในครรภ์หลุดออกมาหรือไม่ ตู้ไห่เว่ยถาม ผมเดาว่าอย่างนั้น ซ่งซูหลินตอบกลับ วางเท้าของทารกในครรภ์กลับเข้าสู่ร่างกายของแม่กั้นก้นจนปากมดลูกเปิดเต็มที่ ตู้ไห่เว่ยคอยให้คำแนะนำแก่คนหนุ่มสาวในที่เกิดเหตุอยู่เสมอ นายตู้ไม่ชอบพูดถูกบังคับให้พูดจริงๆกลายเป็นปืนกลปังๆแพทย์หนุ่มทำได้เพียงฟังด้วยลมหายใจซึ้งน้อยลงเพราะกลัวจะพลาดคำพูด ตามคำแนะนำของนายตู้ไม่ว่าขั้นตอนต่อไปคือการส่งหญิงตั้งครรภ์ไปโรงพยาบาลเพื่อการเจริญพันธุ์หรืออยู่ในบ้านเพื่อคลอดบุตรจะต้องดำเนินมาตรการฉุกเฉินทันที ซี่หวันหญิงมักจะวิ่งไปที่ห้องครัวเพื่อไปเอากล่องยา ฉันจำได้ว่าตอนที่พี่เกาให้ยาครั้งสุดท้ายเขาเปิดกล่องยาซึ่งมีถุงมือฆ่าเชื้ออยู่หลี่เสี่ยวปิงเตรียมทุกอย่างที่เธอสามารถทำได้เพื่อลูกน้อยของเธอ ตู้ยาถูกเปิดออกและนำถุงมือปลอดเชื้อออกมา ในบ้านของเขาเองตู้ไห่เว่ยถือโทรศัพท์มือถือของเขาและขอให้ภรรยาของเขาช่วยเขาสวมเสื้อคลุมหนาเพื่อเตรียมตัวออกไปข้างนอกและถามนักเรียนว่า ใครตอบคำถามของผมเมื่อกี้นี้ คุณตู้ได้ยินมาว่าไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นแต่ยังมีคนอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยซี่หวันหญิงตอบว่า นั่นหมอซ่ง ใช่ซ่งซูหลินหรือเปล่า ซ่งซูหลินพูดคำว่า เอาล่ะ ได้ยินมาว่าซ่งแมวขี้เกียจไม่อยากเปิดเผยตัวตนของเขาจริงๆเมื่อเขาได้ยินว่าเขาอยู่ที่นั่นตู้ไห่เว่ยก็พูดว่า ไม่เป็นไรให้เขาทำก่อนเขารู้วิธีทำ เขาเป็นคนที่มีความสามารถในเมืองหลวงทางตอนเหนือและผู้ที่ต้องทำงานหนักขึ้น ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาหมอซ่งอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากซี่หวันหญิงคิดแล้วหันศีรษะและมองใบหน้าของด็อกเตอร์ซ่งโดยไม่รู้ตัว ซ่งซูหลินรับสายตาของเธอและมองย้อนกลับไปอย่างสงบไม่ช้าก็เร็วคุณจะเป็นเหมือนฉันหมอซี่ ตรงข้ามกับด็อกเตอร์ถังให้กำลังใจเด็กทั้งสอง ได้โปรดอย่ากังวลเรื่องเสี่ยวปิงเราจะไปทันทีอย่าเสียความมั่นใจคุยโทรศัพท์ได้อย่างราบรื่นและพูดคุยเรื่องอะไรกันฉันและคุณครูตู้อยู่ที่นั่นเสมอ คำพูดของครูทำให้พวกเขามั่นใจ ซี่หวันหญิงช่วยฉีกถุงกระดาษด้านนอกถุงมือปลอดเชื้อซ่งซูหลินเช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์และสวมถุงมือปลอดเชื้อมันสายเกินไปที่จะล้างมือของเขา ดังที่นายตู้กล่าวไม่ว่าในกรณีใดส่วนของปากมดลูกที่ทารกในครรภ์ถูกเปิดเผยควรถูกปิดกั้นก่อนและปากมดลูกของหญิงตั้งครรภ์ควรเปิดออกจนสุด ซี่หวันหญิงวางผ้าฆ่าเชื้อไว้ใต้ขาของพี่สาวและช่วยเธอเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดบุตรหลี่เสี่ยวปิงกลั้นหายใจและรวบรวมกำลังพร้อมที่จะมีส่วนร่วมตลอดเวลาเธอได้ออกกำลังกายล่วงหน้ามาเป็นเวลานานแล้วสำหรับช่วงเวลานี้ ว่ากันว่าหญิงตั้งครรภ์มีความมั่นใจและฝึกฝนมากระหว่างทางคุณหมอทั้งจำข่าวลือได้และพูดกับสามีของเธอว่า เสี่ยวปิงกำลังไปพบแพทย์ที่ชื่อฟู่ซินเอียงและเธอมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ตู้ไห่เว่ยตกใจกับข่าวจากภรรยาของเขาและถามว่า หัวใจเป็นอย่างไรบ้าง ไม่รู้สิอาจจะไม่ร้ายแรงไม่ได้ยินมาว่าหัวใจวายเข้าโรงพยาบาลมานานแล้วอาจเป็นเพราะการตั้งครรภ์ทำให้เกิดภาระกับร่างกายบ้าง ด็อกเตอร์ถังกล่าวว่า คุณรู้จักหมายเลขโทรศัพท์ของฟู่ซินเอียงหรือไม่โทรหาเขาและถามเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะ เพื่อสื่อสารกับฉากนั้นผ่านโทรศัพท์มือถือของเขาตู้ไห่เว่ยจึงขอให้ภรรยาของเขาใช้โทรศัพท์มือถือในการโทร ทั้งสองคนกำลังเดินอยู่บนถนนของมหาวิทยาลัย ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอย่างรวดเร็วข้างหลังมีนักเรียนสองคนไล่ตามกันบนถนน หลี่ควายเอียนคุณวิ่งช้าขนาดนี้เลยหรือ หลินเฮากระโดดไปที่จุดนั้นและเมื่อเขามองย้อนกลับไปเขาเห็นเพื่อนร่วมชั้นหลี่กำลังคุกเข่าและหายใจไม่ออกซึ่งทำให้เขาวิตกกังวลเกินไป หลินเฮาคุณไปโรงพยาบาลก่อนหลี่ควายเอียนโบกมือและประกาศว่าเขากำลังจะตายและไม่สามารถวิ่งได้อีกต่อไปการวิ่งระยะไกลในฤดูหนาวคือนรก คุณบอกว่าคุณธรรมของคุณเมื่อไรคุณจะสามารถปรับปรุงได้ฉันจะไม่รอคุณพี่สาวหลี่รอคุณไม่ไหวแล้ว หลินเฮาดุหันหลังกลับแล้วรีบไปโรงพยาบาล ฮู้หูชายหนุ่มเดินผ่านด็อกเตอร์ถังและด็อกเตอร์ตู้ทันทีและส้นรองเท้าของเขาก็หยิบเศษฝุ่นหิมะขึ้นมา ด็อกเตอร์ถังซึ่งไม่สนใจคนอื่นๆถือโทรศัพท์มือถือของเธอและมุ่งความสนใจไปที่รอให้ฟู่ซินเอียงรับสาย สักพักก็มีเสียงสายโทรศัพท์เชื่อมต่ออีกครั้งแสดงว่าโรงพยาบาลยุ่งมาก เสียงล้อและฝีเท้าดังมาจากเครื่องรับเสียงที่วุ่นวายนั้นเหมือนกับเสียงผสมราวกับว่าวอร์ดกำลังช่วยเหลืออยู่ หัวใจของด็อกเตอร์ถังหยุดชะงักเมื่อเขาได้ยินเสียงนี้แต่ในทางกลับกันเขาก็ดีใจที่ฟู่ซินเอียงไม่ควรออกจากโรงพยาบาล ใครกัน คอของฟู่ซินเอียงแห้งเล็กน้อย ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุกระทันหันในสถานการณ์ที่ร้อนอยู่แล้วแบบนี้ซึ่งเทียบเท่ากับการเติมเชื้อเพลิงลงกองไฟแล้วระเบิดแน่นอน หมอถังไม่มีทางเลือกและพูดว่า หมอฟู่หลี่เสี่ยวปิงไปหาคุณเกี่ยวกับอาการของเธอหรือเปล่า ใช่ ฟู่ซินเอียงตอบว่าบางทีเขาอาจไม่ตอบสนองมาสักระยะหนึ่งแล้วถามเพียงว่า มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาบอกว่าเธอกำลังจะคลอดลูกที่บ้านฉันกับเหลาตู้กำลังรีบไปที่บ้านของเกาหยง แล้วจำได้ว่าเธอเคยไปพบคุณเหลาตู้ของฉันให้รีบถามคุณว่ามีอะไรเกี่ยวกับหัวใจของเธอหรือไม่ที่เราต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ ด็อกเตอร์ถังอธิบาย คุณคือ ฉันชื่อด็อกเตอร์ถังจากภาควิชาประสาทวิทยา สามีของฉันชื่อตู้ไห่เว่ย หลังจากที่ด็อกเตอร์ถังพูดจบเธอก็ได้ยินเสียงลมหนาวจากทิศเหนือพัดผ่านหูของเธอ ราวกับว่ามันจะทำให้แก้วหูของเธอหูหนวกเธอยกมือขึ้นปิดหูแล้วถามว่า หมอฟู่คุณพูดว่าอะไรนะ ฟู่ซินเอียง เขาพูดอะไรเขาพูดอะไรได้บ้างรู้สึกเหมือนมีระเบิดเป็นแถวถูกขว้างใส่เขาเป่าหัวของเขาออก ทำไมหลี่เสี่ยวปิงถึงจะคลอดที่บ้านแล้วทำไมตู้ไห่เว่ยไปที่บ้านของหลี่เสี่ยวปิง เขาได้ยินมาว่าหลี่เสี่ยวปิงมีลางสังหรณ์ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องคลอดบุตรที่บ้านและขอให้ตู้ไห่เว่ยมาช่วยเธอทำคลอด เขาไม่เคยได้ยินใครประสบความสำเร็จในการสาปแช่งตัวเองขนาดนี้ อย่างน้อยเขาก็ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับฟู่ซินเอียงมาก่อน มือของฟู่ซินเอียงปัดคิ้วของเขาโดยไม่รู้ตัว ซูฮุยชางคนนี้ค่อนข้างตลกมันมักจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าวันหนึ่งจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง แต่เมื่อถึงช่วงเวลาที่เกิดการระเบิดจริงๆพวกเขาจะพบว่าไม่มีใครสามารถรับผลที่ตามมาได้ เขาไม่สามารถช่วยได้เขาเป็นเพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาลและเขาต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาทาง เธอจะคลอดบุตรที่บ้านมีใครอยู่แผนกสูตินรีเวชวิทยาของโรงพยาบาลเราบ้างไหม ฟู่ซินเอียงถามอย่างใจเย็น พวกเขาควรจะโทรเรียกโรงพยาบาลแล้วฉันไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆพวกเขาจึงมาติดต่อตู้คนเก่าของเรา คุณหมอถังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา ดังนั้นเขาจึงต้องถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากแลกเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือกับภรรยาของเขา ตู้ไห่เว่ยยังคงอธิบายสถานการณ์ให้แพทย์โรคหัวใจที่ดูแลผู้ป่วยอีกรายต่อไป สิ่งที่พวกเขารายงานให้ผมทราบก็คือเยื่อหุ้มทารกในครรภ์ของหลี่เสี่ยวปิงแตกน้ำคร่ำไหลออกมาและสิ่งที่แย่ที่สุดคือว่าเธออยู่ในท่าก้นรู้ไหม ผมได้ยินเธอพูดครั้งสุดท้ายตอนที่เธอไปตรวจที่แผนกสูติศาสตร์ หากไม่สามารถกลับตำแหน่งของทารกในครรภ์ได้เธอจะเข้ารับการรักษาในแผนกสูติกรรมล่วงหน้าและอาจต้องผ่าตัดคลอด เธออาจจะสายเกินไปที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแผนป้องกันทางสูติศาสตร์ไม่ครอบคลุมถึงเหตุฉุกเฉินของเธอ ตู้ไห่เว่ยกล่าว ไม่มากก็น้อยสูติแพทย์ของสถาบันการแพทย์แห่งชาติอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่บอกตามตรงว่าไม่มีใครบอกได้ว่าเด็กคนนี้ต้องการมาดูโลกเมื่อใด นี่เป็นคำถามสอบขั้นสุดยอดสำหรับวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตซึ่งเป็นจุดที่การแพทย์จะถอดรหัสได้ยากมันแสดงให้เห็นว่าชีวิตเป็นอิสระและไม่ถูกจำกัดและตีความธรรมชาติของธรรมชาติที่มนุษย์ไม่ได้ควบคุม ตอนนี้เธอสามารถย้ายไปโรงพยาบาลได้แล้วหรือเธอควรได้รับการผ่าตัดคลอด ฟู่ซินเอียงสนับสนุน ผมกลัวว่ามันจะเป็นเรื่องยาก ตู้ไห่เว่ยบอกความจริงจากสิ่งที่ซี่หวันหญิงและคนอื่นๆรายงานว่าการหดตัวของเธอรุนแรงปากมดลูกเปิดเร็วมาก ปากมดลูกของเธอไม่ดีพอที่จะอุ้มทารกในครรภ์ และทารกในครรภ์กำลังจะออกมาแล้วจะย้ายไปโรงพยาบาลได้อย่างไรผมเดาว่าเธอจะพูดได้เฉพาะหลังคลอดที่บ้านเท่านั้น ฟู่ซินเอียงเชื่อว่าแพทย์ที่เข้ารับการรักษาจะคิดถึงการเป็นลมก่อนหลังจากได้ยินสิ่งนี้พายุฝนฟ้าคะนองครั้งนี้ใหญ่เกินไป ไม่ใช่ในบ้านของเธอแต่ในบ้านของเกาหยง ฟู่ซินเอียงแก้ไขคำผิดทีละคำ ตู้ไห่เว่ยตัวแข็งเมื่อใดที่หุ่นยนต์ตัวนี้ใส่ใจกับข้อบกพร่องนี้ในคำพูดของเขา หุ่นยนต์คือการแก้ไขที่สมบูรณ์แบบสำหรับข้อบกพร่องใดๆ เหตุผลก็คือฟู่ซินเอียงไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันจริงๆและเขาต้องกลายเป็นหุ่นยนต์โดยสมบูรณ์ หมอฟู่ ตู้ไห่เว่ยถามคำถามอีกครั้งตามที่เขาขอให้ภรรยาของเขาถามในตอนแรก ครับคุณตู้ ฟู่ซินเอียงดูเหมือนจะปรับความคิดของเขาแล้วและยังบอกเขาถึงปัญหาหัวใจของสูติแพทย์ว่า เดิมทีเราได้ปรึกษากับแผนกสูติศาสตร์ว่าหากหลี่เสี่ยวปิงคลอดบุตรแผนกโรคหัวใจของเราจะส่งแพทย์ไปช่วยเธอในระหว่างกระบวนการคลอด ติดตามโรคหัวใจของเธอเธอมีลิ้นหัวใจไม่สั้นย้อยและกระเป๋าหน้าท้องหดตัวก่อนวัยอันควร ควบคุมได้ด้วยการทานยาในวันธรรมดา แต่สถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้จะเกิดขึ้นในช่วงคลอดบุตรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เธอเป็นภรรยาของคุณหมอซูในแผนกของเรา ดังนั้น ผมเข้าใจแล้วด็อกเตอร์ฟู ตู้ไห่เว่ยบอกว่าเขาเข้าใจตัวตนของผู้ป่วยค่อนข้างพิเศษและมีความสำคัญอย่างยิ่ง แน่นอนว่าแผนกหทัยวิทยาต้องจัดการกับมันเหมือนศัตรูที่น่ากลัวปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานในโรงพยาบาลของคุณเองจะต้องระมัดระวังมากขึ้น หากลีเสี่ยวปิงมีจุดแข็งสามประการและจุดอ่อนสองประการพวกเขาคงไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับซูฮุยชางอย่างไรในอนาคต ตู้ไห่เว่ยแนะนำอย่างยิ่ง ด็อกเตอร์ฟู่คุณหรือแผนกของคุณจะส่งแพทย์ไปที่เกิดเหตุทันทีหรือไม่โปรดนำยารักษาโรคทั้งหมดมาที่นี่ด้วย วางใจได้เราจะส่งแพทย์ไปช่วยอย่างแน่นอนเมื่อได้รับข่าวดังกล่าวคุณหมอซูยังไม่ออกจากห้องผ่าตัด ดังนั้นเราจะไม่แจ้งให้เขาทราบก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด ฟู่ซินเอียงคิดจบแล้วพูดว่า ตอนนี้ผมอยู่ในวอร์ดแผนกของเรามีผู้ป่วยกู้ภัยอยู่ในวอร์ดและผมก็ออกไปไม่ได้ ผมจะจัดให้ด็อกเตอร์หลี่เฉิงหยวนซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในแผนกฉุกเฉินของแผนกของเราให้มาทันทีและให้เขาเรียกรถพยาบาลไปที่นั่นเพื่อให้ทุกอย่างอยู่ที่นั่น คนไข้อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลจึงวางแผนส่งรถพยาบาลไปเองซึ่งถือว่ารักษาระดับประเทศสุดๆด้วยการรับประกันจากฟู่ซินเอียงตู้ไห่เว่ยก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยด็อกเตอร์ถังชี้ทางให้สามีของเธอชี้ไปที่อาคารด้านหน้าแล้วพูดว่า